สวัสดีครับ มาบ้านสวนสุวิภาครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ผ่านไป 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ไม่ได้อัปเดตในเรื่องของทุเรียนนะครับ วันนี้พามาดูต้นคู่อายุ 2 ปีกับ 3 เดือนนะครับ 2 ปีกับ 3 เดือน เห็นไหมครับ เทียบกับต้นยางนานะครับ ตอนนี้ยางนาอยู่ประมาณ 6 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็เราจะอยู่ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ อยู่ประมาณ 5 เมตรนะครับ ต้น 2 ปีนี่ถ้า 2 ปีผมว่ามันง่ายในเรื่องของการจัดการนะครับ ในเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรนะครับ เรื่องปุ๋ยเรื่อง <coughs> การเจริญเติบโตนะครับ อะไรต่างๆ นี้มันจะโตเร็วนะครับ แต่ถ้าอยู่ระหว่าง 1 ปีนี้ยังมีปัญหานะครับ ก็ฝากเพื่อนสมาชิกที่ปลูกทุเรียนนะครับ ผมถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับ ประสบการณ์ผมว่าผม 2 ปีนะครับ อันนี้ผมปั้นต้นได้ประมาณนี้นะครับ ต้นเล็กกับต้นใหญ่ก็เป็นต้นคู่นะครับ แรกๆ อันนี้อายุ 2 ปีกับ 3 เดือนนะครับ ถ้าครบ 2 ปีครับ ถ้าประคับประคองในเรื่องของการดูแลนะครับ ให้เขาเจริญเติบโตภายใน 2 ปีนะครับเนี่ยต้นเขาจะไปได้แล้วนะครับ ใหญ่มากนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับใบชุดแรกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ใบรอบนี้นะครับ จะเข้าหนาวใบเขาจะยาวๆนะครับ ยาวๆนิดยาวนิดนึงนะครับ แล้วก็รอบต่อไปก็จะสั้นลงนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่คือต้นคู่นะครับ อายุ 2 ปี 3 เดือนนะครับ คือเขาเจอเพลี้ยลงก็อาจจะไม่มีผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราป้องกันนะครับแต่ถ้าต้นเล็กเนี่ยจะกระทบมากนะครับเนี่ยอายุ 2 ปีนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ให้กำลังใจทุกท่านที่ทำสวนทุเรียนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับบ่าวภูไทสาวญ้อแล้วก็ Facebook ไตรวิทย์มงคลด้วยครับ สวัสดีครับ